ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คล็อปพร้อมทุ่ม 2,000 ล้านหมายหัวตราโอเล่เป้าเบอร์หนึ่ง เจอร์เก้น คล็อปป์หมายมั่นใส่ชื่ออดาม่า ตราโอเร่เป็นเป้าหมายของการเสริมทัพ เพื่อให้เข้ามาลดภาระของโรเบโต ฟิมิโน ซาดิโอ มาเน่และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในแดนหน้า คล็อปป์วางแผนใช้เงินจำนวน 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,300 ล้านบาท เพื่อคว้าตัวอดาม่า ตราโอเร่ปีกความเร็วสูงของวูฟแฮมตันวันเดอร์ สื่อดังกล่าวระบุว่าคล็อปป์ใส่ชื่อตราโอเร่เป็น top list ของผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะเข้ามา เพื่อหวังให้เข้ามาลดบทบาทของเหล่าบรรดากองหน้าอย่างโรเบโต ฟิมิโน ซาดิโอ มาเน่และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ซึ่งทางปีกวัย 24 ปีเองยังสามารถใช้ประโยชน์จากความเร็วช่วยเหลือเกมรับ ซึ่งทำให้เห็นกับต้นสังกัดปัจจุบัน สำหรับตราโอเร่ทำไปแล้ว 6 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ โดยนอกจากหงส์แดงแล้วอีก 2 ทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างแมนซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สนใจคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทีม ขอแค่กลับมาเตะได้ ร้านในเมืองลิเวอร์พูลแต่งร้านรอรับแชมป์ลีก ร้านค้าบางร้านในเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษตกแต่งร้านด้วยข้อความและรูปภาพที่สื่อว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2019 ถึง 2020 รอเอาไว้แล้ว ในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลทำผลงานในลีกได้ดีมากๆ จนนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นอันดับ 2 มากถึง 25 คะแนน โดยถึงแม้หงส์แดงจะลงเล่นไป 29 นัดมากกว่าเรือใบสีฟ้า 1 เกม แต่หลายคนก็มองว่าพวกเขาไม่น่าจะพลาดแชมป์อยู่ดี เพราะตามหลักการแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลขอเก็บเพิ่มอีก 6 คะแนนใน 9 นัดที่เหลือเท่านั้น พวกเขาก็จะการันตีการเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปี อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากังวลในตอนนี้ของลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องทีมที่พวกเขาต้องเจอด้วย แต่เป็นปัญหาจากเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะเชื้อร้ายดังกล่าวทำให้เกมพรีเมียร์ลีกโดนสั่งพักการแข่งขัน ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และถึงแม้ตอนนี้มันมีแนวโน้มเหมือนกับว่าพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะกันตามโครงการ Project Restart ได้ แต่มันก็ยังไม่มีการกำหนดวันสำหรับการกลับมาเตะกันสักที ถึงกระนั้นร้านค้าหลายร้านในเมืองลิเวอร์พูลก็ตกแต่งร้านรอรับแชมป์ลีกที่พวกเขารอมานานแล้ว โดยบางร้านเอารูปของเจอร์เก้น คล็อปป์และนักเตะบางคน อย่างเช่นเฟอร์กิล ฟันไดค์ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และโรเบโต ฟิมิโน มาทำเป็นภาพตั้งโชว์ พร้อมกับใส่ข้อความว่าแชมเปี้ยน 19/20 เอาไว้ด้านล่าง โดยตรงเลขตัว 19 มันมีตัว X เล็กๆ แปะอยู่ด้วย เพื่อสื่อว่ามันจะเป็นแชมป์ลีกสูงสุดครั้งที่ 19 ของยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ นอกจากนี้มันมีการแขวนป้ายที่มีข้อความว่า City of Liverpool Home of the Champion ที่แปลเป็นไทยประมาณว่า เมืองลิเวอร์พูลบ้านของแชมป์เอาไว้ที่หน้าร้านด้วย คาริอุส มีแววได้ทีมใหม่กลับไปเล่นในบ้านเกิด แฮร์ธ่า เบอร์ลินทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาแสดงความสนใจ คว้าตัวลอริส คาริอุส ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลกลับสู่แผ่นดินบ้านเกิด ตามรายงานข่าวจากโกสื่อดังจากต่างประเทศ ลอริส คาริอุสกำลังมองหาต้นสังกัดใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังสัญญายืมตัวกับเบซิกตัส 2 ปียุติลงก่อนเวลา ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้กลับไปซ้อมกับลิเวอร์พูลโดยบินกลับไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนีบ้านเกิดของตัวเอง โกสื่อกีฬาจากต่างประเทศรายงานว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจดึงตัวนายด่านวัย 26 ปี กลับไปเล่นในบุนเดสลีกาและได้สอบถามเรื่องข้อตกลงไปทางคาริอุสแล้ว ซึ่งทางสื่อดังกล่าวเชื่อว่าดีลนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีกับทุกฝ่าย สำหรับลิเวอร์พูลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน โดย 2 ปีก่อนได้ส่งมาโก กรูยิช มิดฟิลด์ชาวเซอร์เบียไปให้หญิงชราใช้งานแบบยืมตัว และทำผลงานได้ดีภายใต้บรูโน่ ลาบาเดีย เทรนเนอร์คนใหม่ โดยเก็บชัยชนะได้ 2 เกมติดนับตั้งแต่ศึกบุนเดสลีกากลับมาเตะอีกครั้ง ท็อป 5 ทีมที่โดนซาลาห์กระซวกประตูให้ลิเวอร์พูลมากสุดใน EPL ในตอนนี้โมฮาเหม็ด ซาลาห์สามารถยิงประตูให้ลิเวอร์พูลเฉพาะรายการพรีเมียร์ลีกได้ถึง 70 ประตู ที่ทำให้เขารั้งเป็นนักเตะของทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดใน 100 นัดแรกด้วย แน่นอนว่าย่อมมีทีมที่ต้องรับชะตากรรมโดนซาลาห์ในสีเสื้อลิเวอร์พูลยิงมากที่สุดในลีกอย่าง 5 อันดับต่อไปนี้ ซึ่งเราได้รวบรวมออกมาจากข้อมูลของ PremierLeague.com นั่นเอง อันดับ 5 อาร์เซนอล 5 ประตู ซาลาห์เคยยิงอาร์เซนอลไปแล้ว 6 ประตูในพรีเมียร์ลีกแต่ก็เป็นในสีเสื้อของเชลซี 1 ประตู ที่ต้องย้อนไปในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 เลยทีเดียว ส่วนเกมที่น่าประทับใจกับอาร์เซนอลตอนย้ายมาอยู่กับหงส์แดง แล้วก็มีอย่างในนัดล่าสุดที่ซาลาห์เหมาไป 2 ประตู และนอกจากนั้นเขายังยิงได้ในเกมที่ชนะทีมดังจากเมืองลอนดอน แบบขาดลอยด้วยสกอร์ 4-0 และ 5-1 ในปี 2017 และ 2018 ด้วย อันดับ 4 ร่วมเวสต์แฮมยูไนเต็ด 6 ประตู จากการเจอกันทั้งหมด 6 ครั้งในพรีเมียร์ลีก ซาลาห์สามารถยิงเวสต์แฮมไปได้ถึง 6 ประตู นอกจากนั้นยังสามารถแอสซิสต์ได้อีก 2 ครั้งด้วยกัน โดยใน 6 นัดดังกล่าว ซาลาห์ก็ตะบันไปได้ถึง 5 เกม ขณะที่อีก 1 เกมเขายิงไม่ได้ในฤดูกาลก่อน ทีมก็ทำได้แค่ออกไปเสมอกับเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมไป 1-1 เท่านั้น อันดับ 3 เซาท์แฮมป์ตัน 7 ประตู ใน 6 เกมล่าสุดที่ซาลาห์ลงสนามเจอเซาท์แฮมป์ตันในลีกลิเวอร์พูลเองก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดพร้อมทั้งยังสามารถยิงไปได้ถึง 17 ประตูเลยทีเดียว ขณะที่สตาร์ทีมชาติอียิปต์เองก็ยิงไปได้ 5 จาก 6 นัด โดยในเกมแรกเมื่อปี 2017 และเกมล่าสุดในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็สามารถทำประตูเบิ้ลได้ทั้ง 2 เกม อันดับ 1 ร่วมวัตฟอร์ด 8 ประตู ทีมแตนอาละวาดวัตฟอร์ดเป็นหนึ่งใน 2 ทีมที่โดนซาลาห์ยิงมากที่สุดจาก 6 นัดหลังสุดที่ 8 ประตู ซึ่งเกมที่น่าจดจำที่สุดก็คือในวันที่ 17 มีนาคม 2018 ที่เขากดไปถึง 4 ตุง พาทีมเอาชนะด้วยสกอร์ 5-0 แต่หากเลือกได้เขาเองก็คงอยากจะแบ่งประตูเหล่านั้น มาในนัดล่าสุดที่เจอกันซึ่งหงแดงพลิกพ่ายวัตฟอร์ดไปถึง 3-0 จนอดทำสถิติเป็นแชมป์ลีกไร้พ่ายไป อันดับ 1 ร่วมบอร์นมัธ 8 ประตู บอร์นมัธน่าจะเป็นทีมที่ซาลาห์ชื่นชอบเป็นอย่างมาก ที่จะลงเล่นด้วยเพราะเป็นทีมเดียวที่เขาสามารถยิงประตูได้ทุกเกม ที่ตั้งแต่เจอมาติดต่อกัน 6 นัดนั่นเอง นอกจากนี้เกมล่าสุดที่เจอเดอะเชอรี่ ซาลาห์ก็กลายเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลคนแรกนับตั้งแต่ไมเคิลโอเว่นที่ยิงได้มากกว่า 20 ประตูในทุกรายการติดกัน 3 ฤดูกาลด้วย สูสีกันแค่ไหน เปรียบเทียบผลงานอาร์โนโรเบร์ตสันปะทะฮาคิมี่และเกเรโร ถ้าถามว่าฟูลแบ็กคู่ไหนที่เป็นเบอร์หนึ่งของวงการฟุตบอลในตอนนี้แล้วก็เชื่อได้ว่าคู่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลจะโผล่มาเป็นลำดับแรกๆในหัวของหลายคนหลังจากที่ทั้งคู่ทำผลงานได้สุดยอดจนทำให้ลิเวอร์พูลมีผลงานที่ยอดเยี่ยมตามไปด้วย อย่างไรก็ตามที่จริงแล้วคู่หูอัชราฟ ฮาคิมี่กับราฟาเอล เกเรโรของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ทำได้ดีพอๆกันหลังจากที่ทั้งคู่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นจนทำให้เสือเหลืองมีผลงานที่น่าประทับใจรวมถึงมีลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันอย่างเต็มตัวอีกครั้งในซีซั่นนี้ ทั้งนี้มาลองเทียบสถิติกันดีกว่าว่าคู่หูสองคู่นี้มีความสูสีกันมากแค่ไหน โดยจะวัดจากผลงานโดยรวมในเกมลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ปะทะฮาคิมีอย่างที่รู้กันดีว่าถึงแม้อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะเล่นเกมรับได้ดีในระดับที่น่าพอใจแต่มันก็ไม่ใช่จุดเด่นที่สุดของเขาโดยในฤดูกาลนี้เขามีค่าเฉลี่ยการสกัดโดนบอลทั้งในเกมลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเฉลี่ยแล้ว 1.75 ครั้งต่อเกม ซึ่งจุดนี้ฮาคิมี่ทำได้ดีกว่าเพราะตัวเลขของเขาอยู่ที่ 2.12 ครั้งต่อนัดนอกจากนี้ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์การเข้าสกัดแบบเพียวๆไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ฮาคิมี่ก็มีเปอร์เซ็นต์แย่งบอลได้ 59.3% โดยที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทำได้ 51.7% นอกจากนี้ฮาคิมี่ยังโดนเลี้ยงบอลผ่านเฉลี่ยเพียง 0.95 ครั้งต่อนัดส่วนของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อยู่ที่ 1.29 ครั้งต่อเกมแต่ด้านการเสียฟาวล์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เสียฟาวล์เฉลี่ยเพียง 0.34 ครั้งต่อเกมส่วนของฮาคิมี่อยู่ที่ 0.51 ครั้งต่อนัด แน่นอนว่าในด้านเกมบุกอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีค่าเฉลี่ยการสร้างโอกาสทำประตูโดยรวมทิ้งห่างอีกฝ่ายอย่างชัดเจนที่ 2.64 ครั้งต่อเกม โดยที่ฮาคิมี่ทำได้เพียง 1.27 ครั้งต่อนัด อย่างไรก็ตามถ้าเกิดนับเฉพาะการสร้างโอกาสทำประตูจากจังหวะ open play แล้วก็มันก็ไม่ได้ห่างกันมากนักเพราะของแข้งลิเวอร์พูลอยู่ที่ 1.46 ครั้งต่อเกมส่วนของฮาคิมี่อยู่ที่ 1.21 ครั้งต่อนัดขณะเดียวกันในการสร้างโอกาสทำประตูที่เป็นจังหวะสำคัญนั้นอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทำได้ 0.55 ครั้งต่อเกมขณะที่ฮาคิมี่ก็ตามมาแบบไม่ห่างเท่าไหร่ที่ 0.38 ครั้งต่อเกมถ้าจะมีอีกหนึ่งจุดที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เหนือกว่าอีกฝ่ายแบบไม่เห็นฝุ่นก็คือการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายเพราะดาวเตะชาวอังกฤษทำได้เฉลี่ย 12.33 ครั้งต่อเกมส่วนฮาคิมี่ทำไป 5.35 ครั้งต่อนัด โรเบอร์สันปะทะเกเรโรค่าเฉลี่ยการเข้าสกัดโดนบอลต่อเกมของทั้งคู่ถือว่าสูสีกันเลยเพราะฝั่งโรเบอร์สันทำได้ 1.77 ครั้งต่อเกมส่วนเกเรโรทำได้ 1.73 ครั้งต่อนัดแต่ถ้าเทียบเฉพาะเปอร์เซ็นต์การสกัดโดนบอลคนเดียวแบบเพียวๆแล้วก็เกเรโรเหนือกว่าในระดับหนึ่งด้วยจำนวน 66.2% ส่วนโรเบอร์สันทำได้ 57.5% นอกจากนี้เกเรโรยังโดนเลี้ยงบอลผ่านเฉลี่ยแล้ว 0.4 ครั้งต่อนัดด้วยขณะที่โรเบอร์สันโดนกระชากบอลผ่านไป 0.99 ครั้งต่อเกมอย่างไรก็ตามดาวเตะชาวสกอตของลิเวอร์พูลก็เสียฟาวล์น้อยกว่าที่ 0.32 ครั้งต่อเกมส่วนเกเรโรเสียฟาวล์ไป 0.48 ครั้งต่อนัด ในด้านเกมบุกนั้นโรเบอร์สันดูดีกว่าในระดับหนึ่งโดยเขาสร้างโอกาสทำประตูต่อเกมได้เฉลี่ยแล้ว 1.43 ครั้งต่อเกมโดยที่อีกฝ่ายทำได้ 1.09 ครั้งต่อนัดส่วนถ้านับเฉพาะการสร้างโอกาสทำประตูจากจังหวะ open play โรเบอร์สันทำได้ 1.22 ครั้งต่อเกมขณะที่เกเรโรทำได้ 0.8 ครั้งต่อนัด ขณะที่การสร้างโอกาสทำประตูที่เป็นจังหวะสำคัญ นั้นถือว่าสูสีกว่าด้านอื่นๆหลังจากที่โรเบิร์ตสันทำได้ 0.26 ครั้งต่อเกม ส่วนเกเรโรทำไป 0.16 ครั้งต่อนัด ด้านการผ่านบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย โรเบิร์ตสันทำได้เด็ดกว่าพอตัว โดยจำนวน 8.61 ครั้งต่อเกม ขณะที่เกเรโรทำไป 6.52 ครั้งต่อนัด ยังวางใจไม่ได้พรีเมียร์ลีกยันพบเพิ่ม 2 รายติดเชื้อไวรัสโควิด -19 พรีเมียร์ลีกออกแถลงการยืนยันเมื่อวันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพิ่มอีก 2 ราย จาก 2 สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจากที่มีการตรวจหาเชื้อรอบ 2 จำนวน 996 คน สำหรับการตรวจหาเชื้อรอบ 2 จำนวน 996 คน มีการทยอยกันตรวจที่สนามซ้อมของสโมสรตัวเอง ตั้งแต่ในวันอังคาร วันพฤหัสบดีและวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดคอนเฟิร์มว่าพบเพิ่มอีก 2 รายที่ผลตรวจออกมาเป็นบวก เท่ากับว่าตอนนี้บรรดานักเตะและเจ้าหน้าที่ของทั้ง 20 สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกผ่านการตรวจหาเชื้อไปแล้ว 2 รอบ โดยมีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รวม 8 ราย จากทั้งหมด 1,744 คน บวกกับ 748 คนจากในรอบแรก และจะมีการตรวจรอบ 3 ในวันจันทร์และวันอังคารที่จะถึงนี้ ทั้งนี้เอียนโวนผู้ช่วยกุนซือเบอร์ลี่และอาเดียนมาเรียปาดาวเตะวัตฟอร์ดคือ 2 จาก 6 คน ที่ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อหลังทราบผลการตรวจรอบแรก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ